ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ คริสเตียน โรเมโร่ กองหลังที่ดีที่สุดในโลกจากปาก messi คริสเตียน โรเมโร่ เกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 1998 ในเมืองคอร์โดบา ประเทศอาร์เจนตินา แม้ว่าเขาจะเกิดที่อาร์เจน แต่ด้วยชาติพันธุ์ที่อพยพเข้ามาในเมืองนี้ ทำให้โรเมโร่มีเชื้อสาย 3 ชาติครับ ทั้งอิตาลี อาร์เจนตินา และสเปน เขาเป็นเด็กชายที่เติบโตมาในย่านทางใต้ของเมือง ครอบครัวของเขามีฐานะที่ค่อนข้างยากจน เขาใช้ชีวิตอย่างเด็กทั่วไป วิ่งเล่นเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆตามถนนในละแวกบ้าน ความฝันในเส้นทางฟุตบอลของโรเมโรมันเริ่มต้นเมื่อเขาอายุได้ 6 ขวบครับ ฟุตบอลโอลิมปิกปี 2004 ทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าเหรียญทองมาครอบครอง เขามองดูทีมชาติตัวเองแทบทุกนัดผ่านหน้าจอ มันเป็นความฝันที่ยิ่งกว่าฝันสำหรับเด็กคนหนึ่งในตอนนั้น เขาบอกกับครอบครัวว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อยากประสบความสำเร็จและอยากติดทีมชาติ พ่อแม่ของเขาได้ยินแบบนั้นก็สนับสนุนลูกอย่างเต็มที่ครับ เพราะพวกเขารู้ถึงศักยภาพในตัวของลูกว่ามันมากเพียงใด ปี 2014 โรเมโรได้ไปเข้าร่วมสโมสรเบลกาโน ทีมในเมืองบ้านเกิด และฝึกฝนอยู่กับทีมเยาวชน ผ่านมาแค่ 2 ปี เขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยวัย 18 ปี แม้ว่าทีมเบลกาโนจะเปลี่ยนผู้จัดการทีม แต่ตัวของโรเมโรยังยืนอยู่ตรงนั้นครับ เขายังได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และหลังจากนั้นเขาทำให้ผู้คนได้รู้จักมากขึ้น แม้จะลงเล่นให้ทีมไปแค่ 19 นัด และติดทีมชาติชุด U20 กับฟอร์มที่แจ้งเกิด พร้อมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนไปเข้าตาทีมแมวมองของเจนัว ทำให้โรเมโรได้โยกย้าย ข้ามทวีปมาเล่นในเซเรียอาอิตาลีในปี 2018 เขาอยู่กับเจนัวได้เพียง 1 ปี แม้ว่าทีมจะผลงานไม่สู้ดี แต่ฟอร์มโดยส่วนตัวของเขา มันยอดเยี่ยมถึงขนาดที่ยูเวนตุสทำการกระชากตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 26 ล้านยูโรในตอนนั้น แต่สุดท้ายแล้วยูเว่ก็ปล่อยให้เจนัวยืมตัวมาใช้งานใน 1 ปีถัดมา เพราะตำแหน่งกองหลังในตอนนั้นมีทั้งคิเอลินี โบนุชชี ลูกานี ทั้งเซนเดลิกเข้ามาอีก โรเมโรกับฟอร์มส่วนตัวที่ยอดเยี่ยม จังหวะเข้าปะทะดุดันแข็งแกร่ง สกัดลูกยิงลูกอันตราย ช่วยทีมไว้ได้อย่างมหาศาล แม้ว่าเจนัวจะเสียประตูไปมากถึง 73 ลูก แต่เขาช่วยให้เจนัวรอดพ้นการตกชั้น โดยจบอันดับ 17 ในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับ ฤดูกาลต่อมาเขากลับไปต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างยูเวนตุส แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนาม ภายใต้ผู้จัดการทีมอย่างอังเดรีย ปีโล เขาถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้ง และเป็นอตาลันตายอดทีมอิตาลีในยุคนี้ ค่าตัว 2.32 ล้านยูโร บวกออปชั่นซื้อขาด 16 ล้านยูโร และพอ romero ไปอยู่ในมือของจานเปียโร กาสเปรินีกุนซือคนเก่งของอตาลันตา หลังจากนั้นเขาเป็นตัวหลักของทีมทันทีครับและสถาปนาตัวเองเป็นกองหลังที่ดีที่สุดของเซเรียอากับฟอร์มที่โคตรโดดเด่น จังหวะปะทะดุดันหนักหน่วงถึงลูกถึงคนกล้าได้กล้าเสียมันมีสถิติที่แสดงให้เห็นถึงความดุดันของเขาตั้งแต่ย้ายมาอิตาลี3ปีเขาได้รับใบเหลืองไปมากถึง41ใบและถึงขั้นใบแดง3ใบ หลังจากนั้น romero ได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอย่างมากมายแต่สุดท้ายแล้วมันจบลงกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ด้วยคนคุ้นเคยอย่างฟาบิโอ ปาราติชี ซึ่งเขาเป็นคนดึงตัว romero สมัยที่อยู่กับเจนัว ตอนทำงานเป็นผอ.ให้ยูเว่ในตอนนั้นและพอปาราติชีย้ายมาอยู่กับสเปอร์ เขาก็จัดการปิดดีลนี้ได้สำเร็จค่าตัว50ล้านยูโรในฐานะกองหลังยอดเยี่ยมของเซเรียอา และตั้งแต่ย้ายมาเขาเข้ามาเป็นตัวหลักพร้อมเป็นกำลังสำคัญของสเปอร์ถ้าไม่เจ็บไม่แบนเขามีชื่อเป็น11ตัวจริงเสมอจากยุคคอนเต้เข้าสู่อังเก้เขาเป็นตัวหลักมาโดยตลอดครับ ล่าสุดเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมอันดับ2รองจากซอนเลยด้วยซ้ำด้วยความทุ่มเทการเข้าหนักจังหวะปะทะดุดันมีหลุดมีพลาดบ้างแต่แลกมาด้วยความหนักหน่วงในเกม ฤดูกาลนี้เปิดฉากมา4นัดกองหลังบ้าอะไรทำไปแล้ว2ประตูสถิติเกมรับแย่งบอล8ครั้งเข้าปะทะ4ครั้งชนะดวลตัวตัว 4.75 ครั้งมีจังหวะเคลียร์บอล14ครั้งบล็อกลูกยิง5ครั้ง นามทีมชาติเขาเป็นส่วนสำคัญพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้ในปี 2021 และล่าสุดกับฟอร์มที่แข็งแกร่งในฟุตบอลโลกเมื่อปีที่แล้ว และเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างโรดิโก เดปอพูดถึง romero เอาไว้แบบนี้ครับ การมี romero อยู่ข้างหลังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมเพราะเขามักจะสั่งให้ผมขึ้นไปข้างหน้า ผมคุ้นเคยกับการขึ้นไปข้างหน้าโดยไม่หันหลังกลับ เขาทำให้ผมเหนื่อยน้อยลง วันนี้เขาคือเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดในโลก และล่าสุดแม้กระทั่ง messi ยังยกให้เขาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ครับ และนี่คือเรื่องราวของคริสเตียน โรเมโรกองหลังที่ดีที่สุดในโลกจากปาก messi